สดีครับก็มาอยู่กับผมใน Battlefield 4เ <c> ข <oughs> าเปิดให้เล่นฟรีนึ่งอาทิตย์ก็กดมาเล่นซะหน่อยนึงอ่ามีอะไรลงแล้วโอ,อเคไปทางไหนต่อ,ตอเป็นโหมดแคมเปญครับโหมดเนื้อเรื่องก็ไม่เคยเล่นมาก่อน กราฟิกนะครับก็ตามนี้อ้าวดีซึมสิโอเคไปไหนโอ้โหจี๊ด damn it wacker back i'm gonna shut you in the face you lost your tail ease up pack เรามาเล่นกันบ้างเป็นทัชเลียวแข่งเกนดังไปหรือเปล่าซักสามสิบก็พอละทำไมกดเมาส์ไม่ได้วะเอ้ยกดคีย์บอร์ดไม่ได้ต้องใช้เมาส์จิ้มเอาเองไปไปไหนเพื่อน We gotta get to the extraction point. You got a twenty on Irish. I thought he was with you. I'm breaking radio silence. Tombstone three. Tombstone actual. What's your twenty? Tombstone actual. Inbound from the north, coming in hot. Ready cover fire. On my Not that time. We got the Irish. We got you. <laughs> we right? Get ready. Take position <laughs> by the window. We gotta cover Irish. There's ammo in that crate. <laughs> Grab <Well, you laughs> and <can't laughs> <be> Cover <laughs> off on the window. เฮ้อ๋อคนอยู่นั่นใช่เปล่ามัมีกระสุนกระสุนมาสิไหนล่ะอ๋อเฮ้มีปืนให้ใช้เป็นอะไรดียังจะบอก

ยิงใครเหรทีนี้โอ้ขนาดนี้ยังไม่ตาย ไม่นันบูมากรถไรแล้วนัน่ะเอริชจัปืนใหม่กันอันนี้มีเลเซอร์ช่วยเลงหน่อยหนึง่งเป็นไเพื่อน fortress this is tombstone actually we got the package that stirred up a hornet's nest moving towards extraction roger that tombstone Helo's inbound get your squad in position out pop to leave Q and in the atrium haven't spotted us we'll take them out together อ่ o เอ n นเก e การสั่งยิงให้พร้อกมกันสั่งให้ยิงพร้อมกัน อยากพูดไม่ได้ตอนยิงเนี่ยสมาธิสมาธิขอหมอลงอีกนิดนึงนะอลองปิดให้หมดสิโอเคเอาไว เขาเมาอเลิกเกินไปปะเนี่ย ย้ายไม้แป๊บนเอาห่างๆคีย์บอร์ด C4 อันนี้ปืนยิงระเบิดเอานนี้ดีกว่าแล้วยิงที่ไหนยิงแค่นี้เหรอ เป็นเม็ดตกภาพสวยมากแล้วไม่รัไปไม่ได้กระโดดเยอะภาพสวยมาก I mean, like, Ton right Scan the area. That's the building. Scan the area. Scan. Come on, Wreck. The are very helpful. What? Yeah, that? Oh, two smokestacks. Straight across. You see it, Wrecker?

มันแตก and get Ở oh, viên yeah, xì ho. แแแกกกเอาอว้ไม่ตายไม่โดนเปยถึงกัะเปยถึงกัะเปย ไฟรีโมท ตายไปหนึ่งแล้วเพื่อนเราไม่มาล่ะเพื<ป>่อนอะไรอีกไหม Okay. give us your targets. Hey, quá một Xin năn hẹn với cô lâu tăng nàn lại đi mà cả gì thân ai เฮ้ยเลยเขามันตายทีหลังโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาห่า,างไปได้ไปะเนี่ย อ, <ento> อ <taking harder> ยังไม่ตายอีกอาพวกเราเหรอเอ้าไม่ใช่พวกเราไอ้พวกนี้ก็ไม่ยิงโชประเด็นยังไม่หมดเราไม่มีทางจากไปประเด็นออกมาเดี๋ยวนี้ถ้าประเด็นไม่ออกมาอุ้ย มันเอาน้อยหนามาให้เรากินเอ้ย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 ของนี้ก็ไม่อะไรแล้วเลยอาวุธเอ้าไม่ใช่ไม่ใช่ละปืนใหม่ ทำไมเราเปลี่ยนปืนไม่ได้อ๋อนี่ให้เป,เ,ปเปลีนปืนปืนนี้ก่อนจะเป็นปืนเซคันนะเซคันในมันลูกซองเรายิงไกลก่อนแล้วกัน Stick <coughs> <shabbat> oh. <positives> to well, <olacak> <Good bad. ifie wonder> <into> the plan, Dan. Push out of the roof. Watch that. We'll be there. Damn, record. Good shot. Round down range. Oi. It's a full time record. Oi. เหมือนจะได้สนไนเปอร์ยิงขายิงขาผ่านช่องอ,าอ,าอา่าน้อยหนาไปกินแล้วมันก่อน้อยหนามาฝากเราขึ้น คนอยู่ในนี้โอ้ oh yeah. ยเยะเยอะน้อหนนะ สรุปว่า a อไฝั่งเราไม่มีดาเมจของกระสุนเลยใช่ปะเนี่ยกระเบดิดจากข้างบนโอ้โหลบลบ ลบลบยิงมันมมมไม่ทำไมไม่โดนเนี่ยกระสุนกระสุนกระสุน The entrance is clear. Push hey. into the factory. This freaking old place creeps me out. Yep. Think bye. a real shitty job. It reminded me of home. Who doesn't? Sorry, I blew cover back there. Forget it. We're all alive, guys. It's all okay. clear. Corners, guys. That this shit is nip. the best way up. It's the fastest. No time to explore any options. Wait till you see the terrace view. Oh, I expect to be blown away. Shut up. Ice peeled. Pay it out. Tulip out Tombstone actual. Radar's <laughs> lighting up. We got hostile air. ำนวอถ้าเรายิงได้ด้วยสปินสปินสปินยิงดิีไปไหนเราใครยิงไหน เฮ้ยเฮ้ยไปได้ไงอ่ะเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ไม่ทันแน่นั่นไงแคดึ๊บใช่ไหมเอ้ยใบพัดใบพัดเอ้ยอาทิตย์เอ้ยไม่ใช่เสา มุกมุกอะไรของงกูเนี่ยเป็นกูจริงๆกูตายไปนานเลยไงตายตั้งแต่มันยิงยิงลิฟลุกพังยิงลิฟยั่วโอ้ยนิว ขี่ศักดิ์นี่แล้วก็แปรตรงไปเป็นไงมั่งแมนมารรขุดหินพวกนี้ออกโอ้ใครฉันโอ้ผู้ชายโอ้ผู้ชาย มุน่าออกมาเดี๋ยวนี้ร้องแล้วฉันจะช่วยคุณนะเราไม่ปลอดภัยคนชาวบ้านมีแถวนี้เฮ้ยอ่านไม่ทันเกิร์มานนี่เกิร์ันการ์ตเก้ช่วยอ่ะ เราดูได้นี่ว่าเอาแลกเกอร์คือกูลแล้วเนี่ยแล้วก็ปล่อยปล่อเมาส์ตั้งนานขาดแล้วเหรอได้ข่าวว่ามึงจิ้มเหนือเข่านะทำไมไปขาดใต้เข่าอะ่ะ ไม่เคยได้อยู่สุขแล้วพวกนี้ดาวดาวเห็นดาวได้เหรอไปขึ้นรถไปบอกว่าให้กูขับอย่าบอกว่าให้กูขับนั่นไงจอยอยู่ไหนจอยได้ปะเนี่ยจอยจอยได้ Funchers, this is Tombstone. Our attack to is gone. Need another way out. Do you copy? I'm just tracking you. Secondary extraction in route. Follow the road three clicks west. Copy, Funchers. on route. Where's the chopper? I now I'm looking. Shit, my leg. Shit, my leg. I'm done. Breathe slowly. You'll be fine. We'll get You're gonna be fine.

บรรยากาศเปลี่ยนไปนั่นตายตาเลยกูตาไรขี่รถบวกหอนี่น้ำมันเย็นะนะจะทำระเบิดตึกจักตึกจักเออ มาเธอฟักเกอร์ไอ้ยึดแม่มึงตายซะตายเอาเลยลงน้ำจุ๋งจุ๋งไอลูกกะรีซันออฟวิสตาแล้วก็พูดอะไรไปเนี่ยคนรับเปลื้นใหม่ the Russians would be loyal to Admiral Chang that confirms the report from our asset in China so staff sergeant Dunn was killed for something we already know there's rioting in the streets of Shanghai captain and the Russians are getting involved we needed to know for sure that we had to lock down suez is delicate enough one wrong move we're talking war you have your talking orders um i got... to i steaming towards the china <laughs> martial fucking law for a billion people they're pissed off about the assassination of jin jay who was he sir he was on deck for the presidency progressive he pushed the government for transparency fairness Freedom of speech. Admiral Chang convinced more than a few of them that we killed Mr. J. Now, if your operation blows up, Chang will have all the excuse he needs to give all that anger, all that hate, a real target. It'll be war. It'll be war. Your job. Out of the gu tower safe and safe. <laughs> the will be coordinated <laughs> by one spook agent laszlo w kovic unless absolutely necessary hey <laughs> do not fire your weapons record staff sergeant Dunfell, you were the guy to lead the team give orders if anything happened to him yeah. his loss is tragic to say the least ภาพขนาดนี้ไม่ทำหนังไปเลยล่ะบ,บินให้อยู่ใต้เลด้าชุกู <c oughs> not, Hope nothing happens to the car. Relax, little brother. We're gonna be alright. Did you call Dunsworth? Haven't gotten around to that yet, Pat. What am I supposed to say? It's not like he died a peaceful death, and I'm not gonna lie about it. I Irish! Come on, Sorry, miss where this shit is all fucked up cops all jittery oh and oh. my hey, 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 key and my shouldn't be pick up the prize right all through the raindrops right wrecker? should go for a cup of coffee right now hey mobilize infantry on the scene roger that I think these motherfuckers are eyeballing me just act natural natural you hear that shit wreck Fuck I look, Chinese to you pack? Anybody got a visual on the building? We're not going anywhere unless will get me a way out of this. Okay, I'll make a left. A left here. Coming through. I think we're okay. I got a visual on the building. On what floor are we going to? And how many VIPs the garrison say? Three with Kovic? The Kovic are two locals. Hey, easy, easy, calm down. We gotta make a left. The building's to the left. I <laughs> <laughs> gang pa him. เอาละครับก็จบกันไปสำหรับพาร์ทแรกแล้วแล้วเดี๋ยวมาต่อกันพาร์ทต่อไปครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ